ก็สวัสดีนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ครับ เครื่องตัวนี้เป็นงานก็เป็นงานบิวนะครับ เก็บงานความสะอาดเครื่องตัวเครื่องยิงทรายทั้งหมดทุกอย่างนะครับ พร้อมกับปรับเซต การใช้งาน ก็ลูกค้า ให้รวบรวมมาหลายประกอบให้ครับ ก็ออกมาเป็นตัวนี้ ชุดยิงทรายยิงทรายน้ำทั้งเครื่องนะครับ จานไฟคาบงคาบูทุกสิ่งทุกอย่างครับ ผมประกอบเซตรองเครื่องให้ทั้งหมดนะครับ ก่อนส่ง ก็รายละเอียด ภาพคลิป อะไรยิงทรายทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวลงวิดีโอให้ดูทั้งหมดนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง โอเคครับ
ให้มาชมนะครับ งานเก็บงานยิงทรายตัวเครื่องนะครับทำความสะอาดพร้อมประกอบนะครับ พร้อมเช็คทำเครื่องพร้อมใช้นะครับ ก็ ชุดแข่งครับนี่ครับ ยิงทรายน้ำให้ คาร์บูเรเตอร์ครับ นะครับแข้งอีกฝั่ง จานไฟครับชุดนี้ อีเคดอะ ข้อเวียงครับแท้ ชุดสีลูกค้าของลูกค้านะครับ ชุดสีถัง อะไรนี้ลูกค้าส่งให้ทั้งหมดครับประกอบ มีเสื้อสูทครับลืมให้ดู นี่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวประกอบ แล้วมาชม กันครับ ก็สำหรับชุดแข้งข้อครับ ชุดนี้ ประกอบแล้วครับ เสื้อลูกแข้งข้อเวียง ชุดรีดครับ ก็เวลาประกอบก็สังเกตนะครับ รอยประเก็นนะครับ ประเก็นรอยต่อนี้เก็บงานดีๆนะครับ พวกนี้ ถ้ารั่วนี่มีผลอย่างมากครับต่อเครื่อง นี่ครับ ชุดประเก็นตามนี้ครับ พยายามเก็บงานดีๆ ชุดพวกนี้ครับ นี่ครับ ให้ดูการเก็บทำความสะอาด โอเคครับนี่ครับ อัปเดตให้ชมเรื่อยๆครับ ก็ประกอบชุดสีใส่นะครับ กับคอยไฟจานไฟอะไรใส่เรียบร้อย คลิกให้ดูด้านล่างครับ นี่ครับ ก็เหมือนคุณได้เครื่องใหม่เลยครับ แหวนชิดมากนะครับเครื่อง โอเคครับ แม่แจ๋ว